กึม พ่อไปใส่ มาฟาร์ม ปริญญาโคขุน โอ้ บ่ธรรมดาเด้นี่ ปริญญาโคขุนเด้นี่ ฮะ พ่อไปใส่แล้ว ฮะ เป็นไร
ถ่ายอะไร
เดี๋ยวถ่าย ไปถ่ายไอ้ดูกบก่อน
กบอยู่นู่น
ฮะ อยู่ไหนกบน่ะ
นู่น
ไหน มาดูฟาร์มวัวฟาร์มของพ่อการ์ดแล้วนี่ ทางไหน ทางไหน เกลือยัง
นู่น นู่น
ให้อาหารยัง ให้อาหารยัง
ตาเนี่ย
ฮะ
ตาให้อาหาร
ตาให้อาหารยัง
ให้แล้ว
โอ้ย ให้ ทำไมให้เร็วจังเลย ฮะ
เปิดตัว
ไหน โอ้ ดู ดู ดูฟาร์มวัว ฟาร์มวัว
ดูเป็ดเล็ก
ฟาร์มวัวลุง วัวลุงปิน ไหน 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 ทำอะไรมันน่ะ มันไม่กินหญ้าวะ